ธรรมทั้งหมด ที่ไหลเวียนอยู่ใน ท่อธารธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรของเรา ร่างกายของเรา ของทุกท่อธารธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งผังสำเร็จเวลาของแต่ละธรรม อย่างชัดเจน โดยการ เปลี่ยนธรรมทั้งหมดทุกธรรมให้เกิดเป็นธรรมของตนเอง ตั้งผังสำเร็จเวลาของแต่ละธรรม ดึงดูด ธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อธารไหลเวียน ให้กับธรรมของตนเอง อย่างสม อยู่ตลอดเวลา ท่อธารธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นแหล่งรวมของธรรม ทั้งหมด เพื่อ รุกเข้าหาซึ่งกันและกัน เพื่อ เปลี่ยนธรรมแต่ละธรรม ให้เกิดเป็นธรรมของตนเอง ที่สามารถ ใช้ท่อธารธรรมบารมี30ทัศนี้ ในการเดินทางไหลเวียน ได้ดีกว่าธรรมอื่นๆบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรแหน่งแกนกลางเส้นทางสายกลาง
ที่อยู่ ณ ตำ
ของทุกท่อธารธรรมบารมี30ทัศนี้ อยู่ในตำแหน่ง ละเอียดที่สุดของ ท่อธารธรรม บารมี30ทัศนี้ ซึ่ง เป็นตำแหน่งที่ควบคุม บังคับสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา ท่อธารธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สมบูรณ์มากที่สุด ควบคุมจากละเอียด ไปสู่หยาบ ซึ่งเป็นส่วน ด้านนอกของแกนกลางเส้นทางสายกลางของทุกท่อธารธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การ ควบคุมบังคับสั่งการ ของธรรมทุกธรรม ที่ ใช้ท่อธารธรรมบารมี30ทัศนี้ ในการเดินทาง ไหลเวียน เพื่อรุกเข้าหาธรรมทั้งหมด บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงเป็นธรรม ที่ ควบคุมบังคับสั่งการท่อธารธรรม บารมี30ทัศนี้ ได้สมบูรณ์มากกว่าธรรมทั้งหมด โครงสร้างของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นโครงสร้างที่เหมาะสม ในการ พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดทุกธรรม ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ ความก้าวหน้า ของการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่อยู่ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีความก้าวหน้ามากขึ้น รับรู้ได้ถึง ธรรม กิเลสโลภโกรธหลง ที่มากขึ้น ที่อยู่ในขั้นตอนของการถูกพัฒนาปรับปรุง ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ เกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ธรรม กิเลสโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่รับรู้ว่ามีมาก เป็นโอกาส ในการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้มาก ในเวลาที่รวดเร็ว ผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ท่านมุ่ง รุกเข้าหา วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด ซึ่งเกิดจากกิเลสโลภโกรธหลง เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของ ธรรมทุกธรรมของกิเลส ของธาตุ ทำให้เกิดการพัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ท่าน เกิดในจักรวาลมนุษย์ ที่ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ มีกิเลส รุกเข้ามาไหลเวียนอยู่ในร่างกายมากกว่าจักรวาล ของ เทวดา จักรวาลของพรหมของอรูปพรหมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นโอกาส ให้ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานทุกท่าน ได้ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งทำให้เกิด การดึงดูดบ่อเกิดของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่อยู่ในร่างกายของท่าน ที่อยู่ในร่างกายของทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดกับศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง พัฒนาปรับปรุงเกิดเป็น ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ รวมเป็นกระแส ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ธาตุ ถูก ดึงดูด ประกอบเป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เหมาะสมในการเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อธารไหลเวียน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรมากยิ่งขึ้น กระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ ไหลเวียนไปตามแกนกลางเส้นทางสายกลางของร่างกายของผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ใหม่ๆ เดินทาง เข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกดึงดูดบอกเกิดจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการพัฒนาปรับปรุง เป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ต้นแบบ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่พัฒนาปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดจากธรรมทั้งหมดทุกธรรม เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆที่สมบูรณ์ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นกระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง ไหลเวียน ไปตามทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมอยู่มากเป็นทรงกลมณศูนย์กลาง อู่มหาสมุทรบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ส่วนน้อย เป็นกระแสเดินทางไปตามแกนกลาง เส้นทางสายกลางของทุกท่อธารธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดกับธรรมทุกธรรม ที่อยู่ในทุกท่อธารธรรมบารมี30ทัศนี้ ศูนย์กลางธาตุทั้งหมด ให้เกิด เป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ ดึงดูดธาตุเป็นท่อธารธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ใช้ ในการไหลเวียน เป็นสื่อนำเป็นท่อธารให้กระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ไหลเวียนเดินทางในปริมาณจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แกนกลางเส้นทางสายกลางของทุกท่อธารธรรมบารมี30ทัศนี้ มีขนาดใหญ่โตมากขึ้น แทน เส้นทางเดิม ที่ทำกิเลสโลภโกรธหลง ใช้ในการเดินทางไหลเวียน ในท่อธารธรรมบารมี30ทัศนี้ ให้เป็นเส้นทาง ไหลเวียนของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรุกเข้าหา ทำกิเลส โลภโกรธหลงมากขึ้นไปเรื่อยๆ การไหลเวียนของกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นจากการดึงดูดบ่อเกิด ของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ดึงดูดบ่อเกิดกับศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ของธาตุทั้งหมด เกิดเป็นวงจรของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ใหม่ๆ เกิดขึ้น ตลอดเวลา อย่างสมบูรณ์ รับรู้ได้ถึง วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นกิเลสโลภโกรธหลงที่มีมากขึ้น ที่เกิดจากขนาดของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจากการขยายขนาดของ ทุกทอดทานธรรมบารมี30ทัศนี้ การเพิ่มจำนวนปริมาณ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดให้เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ การขยายขนาดของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเข้าหา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมาธรรม ที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นศูนย์ รวมของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง เป็นศูนย์กลางอู่มหาสมุทร ของกิเลสโลภโกรธหลง การขยายขนาดของนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ที่มากขึ้น เป็นความก้าวหน้า ของการ รวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ซึ่งเกิดจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเกิดจากการดึงดูดบ่อเกิด อย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ดึงดูดบ่อเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการรวมเข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ ที่กระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไหลเวียน ครอบคลุมไปยังทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ไหลเวียน ครอบคลุมไปยังทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ ที่เป็นการละชั่วทำดี ผ่องใสด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการ พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดทุกธรรม ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ รวมธาตุ ประกอบเป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ไม่ซ้ำ เพื่อเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน กระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นการเกิดขึ้น ของ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีขนาดมีขอบเขต ว่างขวางใหญ่โตมากขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อรุกเข้าหาธรรมทั้งหมดเพื่อรุกเข้าหากิเลสโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นผลรวม ของการขยายขนาดของนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขยายขนาด เข้าสู่ นิพพานธรรมทั้งหมด ที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เกิดจากกิเลสโลภโกรธหลง ถูกหยุดอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นสภาวะปกติ ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม ดำรง ความเป็นอย่างอยู่ ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรมากยิ่งขึ้น เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ให้ดำรง ความเป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ มากกว่าธรรมทั้งหมด เพื่อการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เรารับรู้ทั้งหมด เกิดจากกิเลสโลภโกรธหลงที่เชื่อมโยง อยู่ในทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นโครงสร้างกทมคอ ตั้งผังสำเร็จเวลาเป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด เพื่อให้ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียนให้กับกระแสธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ได้มากขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อเปลี่ยนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้เป็นกิเลสโลภโกรธหลง วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เกิดจากกิเลสที่อยู่ในตัวของเรา การหยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ทั้งหมด อย่างสมบูรณ์ หยุดได้โดยการ พัฒนาปรับปรุง ทำกิเลสที่อยู่ในตัวของเรา อยู่ในทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆให้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ทั้งหมด ซึ่งเป็นผังสำเร็จเวลาของกิเลส ถูกพัฒนาปรับปรุง เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นโอกาส ของ ความสุขความเจริญความสำเร็จในชีวิต ที่สามารถหาประโยชน์ได้จากธรรมทั้งหมด ได้จากวิกฤต อุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่เกิดจากกิเลสโลภโกรธหลง ให้เป็นโอกาสในการเพิ่มขึ้น อย่างสมบูรณ์ ของหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ เป็นการละชั่วทำดีผ่องใสด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการไหลเวียนของกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรุกเข้าหาธรรมทั้งหมดทุกธรรม เพื่อพัฒนา ปรับปรุงเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ เป็นการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการสร้างสมบัติสร้างอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นสมบัติ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่เป็นเจ้าของร่วมกันอย่างสมบูรณ์ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเราอดทนทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร